ไป ไป เร็ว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  เร็ว ได้
คือ
ไป
ยืนดูอยู่แท้ๆเลยนะ
นี่ขนาดคุณผู้ชมขนาดอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่นะเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยหันหลังไปนิดเดียวเองเท่านั้นเอง
ใช่ คือเผลอแป๊บเดียว
เด็กก็เดินมาเหมือนปกตินะคุณทิป้อนคุณผู้ชมเนี่ยเดินมาปกติเลยฮะสักพักหนึ่งมันเป็นคล้ายๆว่า
ใช่ ค่ะ เป็นขั้นน่ะ
ขั้นเป็นขั้นแล้วเด็กพลาดฮะจมลงไปเลยฮะ
เนี่ยจังหวะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วเห็นไหมคะจังหวะนี้คุณแม่ปุ๊บกระโดดลงไป
โอ้กระโดดลงไป
ช่วยเอาไว้ได้ทันจริงๆน้องเนี่ยอายุประมาณ
ครับ
4-5 ขวบเท่านั้นเล่นอยู่ในสระน้ำคนเดียว
ครับ
เราเอามานำเสนอนะคะเพราะว่าทางเพจเขาก็ออกมาบอกเลยว่านี่คือนาทีชีวิตอยากจะเตือนภัยกันเอาไว้ด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลชนิดที่ว่าแทบจะอยู่คู่ๆกันไปเลย